โอเคครับ รู้ไหมผมว่าปืนนี่จากไหนจะผมบอก ปะ บอกบอกนะครับ ในเวอร์ชั่นเก่ามันจะไม่มีตรงนี้ ก็ปุ่มอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็เวอร์ชันเก่า ไม่มีการป้องกันแบบนี้ สอง เกียร์เขา อ่ะ จะยิงจนมันกระเด็นเลย ตายซะ เวอร์ชันเก่ามันมันก็จะจะบอกรหัสอยู่แต่ว่ามันหารหัสยาก ที่จะ ค่ะค่ะ ทำอะไรตกปะป๊า โอเค เอิม ไม่น่าเข้ามาเลย จะมีแอปเปิลสีทองอยู่ครับแต่เขาจะซ่อนไว้อยู่ หมด ซ่อนอยู่แถวนี้แหละ ปืนนี้ ตรงนี้จะติดไฟมันเราก็เข้าแล้วก็มาถ้าเขาให้ตายแล้วก็เรา
เรือเรือกระโดดมาเลยตัดตามลูกศิษย์เลย
จะ เขาจะจะมามาตรงกลาง อันนี้อันนี้ผมงงมากเลย
มันจะขึ้นข้างทางออก
นี่คือการเกิดใหม่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงการเกิดใหม่
คนไทยแลนด์ฝั่งทนมันเป็นพืชเฉพาะถิ่น
การเกิดใหม่มันทำยังไง
ไม่ได้ผลสตอข้าวไม่ได้ผลแต่เอาสตอดามไม่ปลูกเก่งเย็นได้เพราะสตอดามมันเป็นพืชที่แบบ คือคือ เขาไม่เอามากินอย่างนี้ไงต้องเอาไปดองเอาไปทำ
ที่ แล้วปืนอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมบอก
เม็ดโอลิฟีไม่ใช่
ตรงนี้ด้วย เรือตรงนี้อันตรายมากเลย เกือบ
เหม็นแบบ ใช่เนี่ยความรู้สึกแบบสตอดาม
ไปเลี้ยวทางนี้
ใส่กันไม่ได้
แล้วก็ เฮ้ย
เม็ดสวยเอามาทำสตอดอง
โอ้ต่อสู้ยากมากเลยครับผม ว่าต่อสู้กับเพื่อน สุดท้ายเพื่อนก็ชนะ
เพื่อ
นั่นแหละ
เข้าห้องน้ำกินคนเดียวที่
ก็ปล่อยเลเซอร์
ที่มันไปเอ็นโตกันได้
คันแขนอีกโอ้ สุดวันนี้แรงสุด จะให้มันยิงใส่ วิ่งวนวิ่งวน ถ้าปืนมีสีแสดงว่ามัน มันจะอยู่กับเราตลอด
ข้าวก็กินเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะค้างค้าง
มันเป็นอะไรที่กิน
เดี๋ยวว่าสัญญาณไม่ดี
ไม่เกิดที่นี่
ดิ โอ้ยมันนาน อ้าตาย จะมีปืน จะมีปืนตรงนี้ ก็เก็บเลยแล้วก็จะได้ปืนนี้มา แต่ว่า อันนี้ยี่สิบมัดถึงเขาจะตายถ้าเป็นบอส หนึ่งร้อยนัดตายเลยไอ้เพื่อนน้องหมูเอ้ย วะ แต่จะได้ปืนนี้มาเลย ตกใจหมด ใจหมด ใจ ตัวนี้แค่สองนัดตาย เลือดน้อยอ่ะ เลือดน้อย เกมเพื่อนเลย <laughs> เกมเพื่อน สกิสกิ ปิดปิดแล้วปิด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 เออ นี่ก็จำรหัสไม่ได้ละ ถ้าปืนสีขาวเราต้องต้องเอาเท่าไหร่ก็ได้ ขอไปดู ขอไปดู โง่มาก ตีแรงมาก นี่ตีแรงมาก สองนัดตายไม่ใช่สี่นัดตายสิ โอเค จุดเราสามารถยิงตรงนี้ได้ ขึ้น ตัวมันเข้ามาได้ไงวะ เจเคยเคยเข้ามาอยู่แต่ว่าไม่ไม่เคยเห็นตัวเขาเข้ามาเลย เห็นดิ อ๋อที่เดิม ที่เดิม ยี่สิบนัดตาย ที่เดิมอยู่แล้ว โอเค แยกไม่ออกเลย แต่ที่เราชอบเพื่อนปลาเหรอ เตงจะเอา ตัวอีกตัวมาทดลอง โอ้ อืม หาตรงไหนเนาะ ปลดล็อก ด้วย ทอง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  ทองทอง อยู่จากระดับไงคะ อ่าเจ็ดสิบติงเขาเป็นคนฆ่าบอสตาย อ่าเต็งเป็นคนฆ่าบอสตายอีกตัว เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าสัตว์ประหลาดที่เขาจะมีหน้าแหวก จริงๆแล้วเขาเป็นตัวนี้มาก่อน แต่ว่าเขาเปลี่ยนเรียบร้อยไอ้ บักสเก เพื่อนไปกัน เราสู้ด้วยกัน ทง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  ทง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  ทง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  ตุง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  จะมีเอเลี่ยนสปอร์ตรงนี้แหละ ตรงที่ป่าตรงที่มีป่าเขาจะสปอนเยอะสุด สปอนเยอะมาก ที่เราไปเป็นลูกน้องไอ้ แมลงวันมันกอกหัว แกแมงมุมรู้เปล่าวะ ทุ่ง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  ทุ่งทางทาง คือกระดูกนี่แหละ ต้องฆ่าบอสตายก่อนคือมันจะ ไฟมันจะลุก กระดูก อ่ะ ปืนนี้ปืนก็หายอีกอุ้ย
ครับ เขาออกห่างจากน่าน
เสียงวะ
ตาบอดเลย
ไม่ได้อยากจะตาบอดเป็นอะไร